อ่ะสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านพ่อแต้มเนาะพี่น้องที่มาตามแนวทางของพ่อแต้มงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเป็นยังไงพี่น้องโชคหมานกับพ่อแต้มบ่ เลขพ่อแต้มให้ล่าง สามเจ็ด ตัวเน้นตัวเด่นพร้อมเข้าเต็มเต็มเข้าตรงๆพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ ไปดูคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อนี่หลักฐานของเก่า หลักลายมือของพ่อแต้มพร้อม ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด ส่วนเลขวิ่งก็ให้เจ็ด ส่วนตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็คือสามเจ็ดสี่เจ็ดเป็นยังไงพี่น้อง เห็นบ่ ตรงๆไม่ต้องกลับ อันนี้คือหลักฐานของเก่าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา เอาลืมเอาอันนี้พ่อแต้ม เอาสมุด ปากกาดินสอ เอาไปนำขาดบ่ได้ อ่ะพ่อแต้มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี โศกหมันนำบ่เข้าตัวเด่นตรงๆพอเนาะพ่อแต้ม
เนี่ย
นี่เด้ลายมือพ่อแต้มพร้อมเด้อนี่
ตรงๆไม่ต้องกลับเนี่ย
เออ พอมันสวนโทรมา โทรมาเพิ่นเพิ่นโทรมารอบหนึ่งนี่รอบสองนี่โทรมาบางใดนี่ โทรมาหาเฮายังบอกกับผู้อื่น <laughs> นี่พี่น้องหลักฐานลายมือของพ่อแต้มพร้อม เดี๋ยวเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บ่เฮ็ดหยังดอกไพ่แต่กระเป๋าดินสอสมุดนี่ล่ะ ปากกา สีมีแต่สีนี่ล่ะมันหมดแล้วไปซื้อมื้อเช้านี่ ไปซื้อมื้อเช้านี่ก็มีอันเดียว อันนี้แหม อันนั้นไม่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 มีแพ็คเดียวแหม ว่าเขียวมาจักสองสามอันก็บ่มี มีอันเดียวถามเขาเจ้าว่าหมด
รู้บ่
เอ้าลืมถอดพ่อแต้มถอดของเก่าออก พี่น้องเฮาก็สิได้ขี้โชคขี้หมานกันอยู่ดอกเนาะเลข
เออ
เลขแค่เลข สี่คู่
อืม
สี่คู่กันเนี่ยเนี่ยสองคู่ เนี่ยว่างไว้นี่เบิ่งของเก่าไปนำ
ตอนนี้วันหนึ่งตุลาเลยเนาะเอาเฮ็ดเนาะ
ครับหนึ่งตุลาน่ะ ป๊าดมันฮ้อนมันเอาปานมันสิบ่ตกมาอยู่บ่มื้อแลงนี่ มันคือฮ้อนคือเอาคักแท้
หนึ่งตุลาคม
จักรยานกาแขคือบ่ซ่อมขี่เลย
เรื่องสอบยังมันยางมันหัวซื่อ
ฮะ แต่ว่าอย่างมันสิมีขายอยู่ดิเนาะอย่างในมันแหม
อืม
มีบ่ฮึ
อืม
ยางกาแขไหมรถกาแขไหม คือบ่เอาซื้อยางมาใส่ขี่ปั่นเล่นเนี่ย มันบ่มีที่คู่มือนี่ หายาก
ล่างอย่างเดียว เก่า
เอ้ามาถือขี้ซะเนาะบัดนี้คือว่าล่างเนาะบัดนี้เนาะ แต่ว่ามักสามอยู่เดะมักสามอยู่เดะ มักบน ของพ่อแต้มเป็นล่างสาม
เนี่ย
สามตัวเดียวงวดที่แล้วงวดที่แล้วเจ็ดตัวเดียว
อืม
งวดที่แล้วเจ็ดตัวเดียว งวดนี้ก็สามตัวเดียว สำหรับ สำหรับผู้
บ่พลาด
โอ้สำหรับผู้ทุนน้อยนี่จัดได้เลยเดะนี่ ทุนน้อยนี่จัดได้เลยนี่ บ่ต้องบ่ต้องเลขตัวเดียวเลขวิ่งตัวเดียวบ่ต้องได้คิดคือสองตัวเนาะพ่อแต้มเนาะ
เนี่ย
คันสองตัวมันคิดเดะ
อืม มันวิ่งบนล่างก็บ่ ขาดทุนนี่ล่ะ
อ่าบ่ขาดคันวิ่งบนล่างก็บ่ขาดทุน
เออ เพราะว่ามันนั่น
แต่ว่าคันสองตัวนี่มันอยากคิดนะ สิเอาตัวหนึ่งบัดเสียดายตัวหนึ่งไปจั่งซี้
นี่ก็มีสูตรให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่เด้เห็นเด้
อืม โอ้ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
มาเอาเอาหกก็มาเดะล่ะ
หกก็มามันมาบนบ่เอา
เออมันขึ้นบนโอ้โอ้คันขึ้นบนนี่บ่บ่นั่นเล่นบ่
เออ บ่อันนี้มันเรียกเขามันเรียกสูตรล่าง
สูตรล่างอ๋อ
เออล่างคือล่าง
โอ้หกขึ้นบนก็คือบ่เอา
อืม
ก็คือว่าบ่เข้าติ
บ่เอาเลขล่างมันสูตรเลขล่าง เลขสามตัวก็มาบนได้ เอาให้ เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งแหน่
อืม
อันนี้
อันนี้ อันนี้งวดใหม่ป่ะนี่
อันนี้งวดไหมนี่
งวดวันที่หนึ่ง
อ่า เหมือนเจ็ดบ่
โอ้มันส้นโอ้มันส้นส้นโอ้ส้นเจ็ดสามตัวเลย
ส้นเจ็ดบ่ เออ งวดนี้ก็ส้นสาม
โอ้ส้นสามอีกสามอีกตัวอีก
แมน อืม กับสูตรนี้คนละอย่างนี่นี่ หนึ่งสองสาม
เอ้า ส่วนนี้ก็หนึ่งก็ไม่ติดสามกันตัวหนึ่งสองสาม
แมน แมน นี่ ฟันสามตัวเดียวหลักหน่วย
อืม
คือเก่าละ
ฟันตัวเดียวคืองวดวันหนึ่งงวดวันหนึ่งกับฟันเจ็ด
เออ แมน
เพราะเจ็ดมันส้น
อืม
งวดนี้ส้นที่สาม
แมน
สามสูตรนี่ส้นที่สามตัวนี้
แมน
โอ้สายวิ่งสายเรียนได้โอ้สายวิ่งสายเรียน
เออ
บ่ต้องคิดเด้อ บ่ต้อง นอนฝันบ่ต้องไปขูดต้นไม้ให้มันยาก มาเอาเลขคำนวณของพ่อแต้มนี่ไปพิจารณานี่ น่าคิดน่าล่องโอ้ยห้าสาม ห้าสาม โอ้ยตัวหกสามตัวมัน ตัวสุดใจมันว่ามันมักพ่อแต้ม มันว่ามันมักหกสาม
มักตัวนี้ก็จัดเลย
อืม
เนาะสูตรคนอิ่มเลย
โอ้เด่นเด่นที่แปดสามเก้าสาม บ่ต้องบ่ต้องหักพี่เสียดายน้องเลขสี่คู่หนึ่ง
เดี๋ยวเขามักสิมึงนี่ประเภท
ครับ
งวดที่ผ่านมาได้นี่
งวดที่ผ่านมามาสาม
ตัวนี้มันจะมาตัวเก่าอีกเลยบอลบอลนี่เห็นบ่ศูนย์สามสี่เห็นบ่มันก็ศูนย์สามสี่ แปดเก้าศูนย์เนี่ย
อืม
เออหรือจะเป็นศูนย์สามสมบ่บ่เอา สูตรมันบ่มีนั่น
แต่แต่นี่มันก็มีมันก็มีด้วยล่ะนี่
อืมแต่สามแปดสามเก้า
สสามศูนย์สามศูนย์กันกี่ก็มีด้วยล่ะ
เออ เออบ่เอา
ก็ได้ดิ
บ่เอาเอาแปดกับเก้านี่ล่ะเน้นให้นะ
แปดกับเก้า
เออแต่ว่าให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ขั้นเขาจับเต็มชุดมันได้เก้าเก้าคู่เด่นเนาะ
แม่นเก้าคู่
เก้าคู่นี่ก็ชุดเต็มมัน
อืม มันหลาย
แม่นอยู่หลายเดือน
อืม
เขาขัดแต่ตัวมันส้นเนาะ
แม่น ก็บ่อยากให้เบิ่งหลายมันหลายมัน หลายสูตร
เก้าคู่เก้าหะโอ้เก้าคู่ซานสี่คู่นี่บ่ต้องฮักพี่เสียดายน้องเนาะพ่อแต้ม
อืม แม่นนี่
เพราะว่ามันตรงๆแหมจัดมาโลดทั้งสี่คู่นี่
อืม แม่น
อืม
ตรงๆเลย
แต่ว่าเออตรงๆเลยเพราะว่าเฮา เฮากับขี่เป็นนักซ่านแปดแปดสามเก้าสามสิเนาะ
แม่นเนื้อกันทุนไว้
เออ เออกันทุนไว้นะ
อืม
เพราะว่าเลขมันสี่คู่นึงแหม เลขบ่ได้กลับนะ งาม งามเนี่ยมักอยู่ มันก็บอกบ่ได้คันว่ามักตัวใดบ่ออกเที่ย บ่ถือจักเที่ย ซื้อหนึ่งเจ็ดตัวเดียวโคโลโอ้ย ซื้อเลข เลขร้อยตัวซื้อตัวเดียวหนึ่งหนึ่งเจ็ดตัวเดียวเลขร้อยตัว อืมเห็นบ่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อตรงๆไม่ต้องกลับ บ่มีเส้นก็ บ่หนีกันเนาะพ่อแต้มเนาะซื้อคิงนิ่งเขียนหนังสือแหมโอ้ยเหงือเทือน ขนาดว่าขีดเส้นยังซื้อคิงนิ่งอยู่
ถ้ามาใส่นี้ให้ก็ให้เกียรตินะ
โอ้
อืม จะมีเนาะ
เดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
อืม เอาบานพี่น้อง
เอา เทียบใส่กันมองโลด
อืม
พ่อแต้ม อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อเมื่อวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกเจ็ดอันนี้คือล่างอย่างเดียววิ่งสาม ห้าสาเอ้ยห้าสามหกสามแปดสามเก้าสาม ส่วนตัวเด่นก็คือแปดสามเก้าสามบนเอ้ยล่างอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อก็มีของเก่าหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ แม่นบ่พ่อแต้มเบิ่งคลิปย้อนหลังได้
แม่นครับ อ่า
อันนี้ก็ลายมือของพ่อแต้มนะเบิ่งตัวหนังสือใส่กันก็ได้ ดีแต่ว่างวดนี้เฮ็ดตัวใหญ่กว่าเก่า อืมตึงกว่าเก่า อ่ะแคปหน้าจอได้พี่น้องได้มาจอตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กัน คือล่างอย่างเดียวตรงๆแม่นบ่พ่อแต้ม
ครับผม
ล่างอย่างเดียวตรงๆเอ้าพ่อแต้มขอบคุณหลายๆครับผม
ล่างอย่างเดียวตรงๆ ครับผมครับผมโศกมันมันพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่ะ
อ่ะ
แข็งๆรวยๆ
ครับ
ครับ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม